กับหลายคนเพื่อนๆก็ใช้งานตัว MacBook นะครับ แล้วก็ต้องการจอเสริมจอแยกนะครับ มี iPad อยู่นะครับ iPad mini 7 ก็สะดวกดีเช่นกันบางคนต้องการดูคอนเทนต์อีกหน้าจอหนึ่ง แล้วก็ต้องการใช้งานอีกหน้าจอหนึ่ง แม้ว่าตัว MacBook 15 นิ้ว จะจอขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ แต่บางคนก็ต้องการจอเสริมเพิ่มเติมนะครับ ตัว Mac mini 7 ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ เราก็มาที่จอภาพในการตั้งค่าของ MacBook นะครับ เลือกเครื่องหมายบวก ก็เลือกอุปกรณ์ของเราที่ต้องการที่จะใช้เป็นจอแยกครับ เราเลือกตัว iPad mini 7 นะครับ ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นนะครับ ก็กลายเป็นจอแยกให้เราใช้งานนะครับ นะครับ สะดวกดีนะครับ เพื่อจะเห็นเคอร์เซอร์เมาส์นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ นะครับ ใช้เป็นจอแยกสะดวกดีนะครับ จอหลักก็เราทำงานปกติ จอแยกก็ใช้แบบนี้เป็นจอเสริมอย่างไรก็ได้หรือว่าต้องการดูคอนเทนต์ต่างๆ ก็สะดวกดีเช่นเดียวกันนะครับ หลายคนใช้ iPad ไม่ได้ต้องการจอใหญ่มากนะครับ การขยายจอแบบตั้งสตอแล้วก็การใช้เป็นจอแยก mini 7 8.3 นิ้วก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนที่กำลังมองหา iPad ก็ลอง iPad mini 7 ดูนะครับ พกพาง่ายด้วยนะครับ บางคนพกพาโน้ตบุ๊กแล้ว MacBook แล้วไม่อยากจะใช้ iPad จอใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ตอบโจทย์ครับ iPad mini 7